แต่ส่งกองบุญ
เออตรงกันเลย
ส่งกองบุญใช่อี
ว่า
ชีวิของไผ่บ่อิหยังของไผ่
โอ้ย เขาไปสามสะอาดเลย
ยังอยู่โทรหาเมื่อกี้นี่
โลดเขาจนเมื่อบัดสิยังเนาได้น้ำ
ลงวัดบ่จักซะ
โหลดไปส่งกองบุญชีวิไลนะห้องไผ่นะเขาจนเมื่อแล้วโหลดนั่นเขาก็สิไปอยู่ในใส่
แม่นบ่ โทรหาบางหนึ่งนี่นะ บางเฮาน่ะ
อยู่วัดอยู่วัดอยู่วัดยังเมื่อ
ยามมันเมื่อวาด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไปลูก สบายดี
อันนี้จะเป็นมรดกคุณอะไรเฒ่าแม่เพิ่น
อ่ะ
พอเพิ่นเสียแล้วงานเพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปันกัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาปลูกเอง
แม่น
ตอนนั้นนะคอยอยากปลูกแล้วว่าบ่ให้ปลูกหลายให้ปลูกกันพอกินเลยปลูกนานหนึ่ง
เออ
แล้วว่าสิปลูกเองแล้วว่าของเราขึ้นไปบัดขึ้นไปบ่ลงมาเทื่อกระถาเราเดียว
จนมันออกงอก
อืมถ้าปลูกเอาหัวน่ะเพิ่นสิปลูกเอง
หอมบัว
ถ้าปลูกกินนะเพิ่นให้ค่อยปลูกค่อยปลูกสองงาน
ในนี่ในคอกนี่บ่งามอยู่เลย
โอ้ขอบใจ รีบเบิดเลย
แล้วปลูกซุแล้วปลูกปีที่แล้วปลูกในสวนเนี่ยได้บักหลายๆหนึ่งกินกินทั้งกินทั้ง
ตายเนาะ เออ
อืม
เอียง
อ่ะ
เป็นกระสอบพุ่น
พอละชื่อเอาข่อยมัน มันเหี่ยวเบิด
มันรีบเบิดน่ะ
มันรีบ
อื
มึงแน่น่ะ
คือกันแล้วข่อยแล
ม
จะมันออกหน่อทุกอย่าง
เออสิมันหัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่นะ
โอ้ยหัวใหญ่ใหญ่ได้มันงามนะนะ
อือมันงาม
นั่นนี่ว่าปีที่แล้วปลูกปีแรกมันยังนี่เป็นคอก
โอ้ยมันดินเพือง
เออพอกคอกเพื่องเก่ามันเลยงาม
พอกเพืองเก้ามันเลยเลยงามมันก็มันแตกงอกบ่เลยนะข่อยแต่กันแน่นี่ได้มันออกงอกแล้วบ่ได้ปลูกบ่ทัน
ป้าได้กระชามหนึ่ง
มันรีบ
มันเลยรีบซะ อืมแต่ผู้ใดนานผู้นั้น
อืมมันจะมีงอกมัน
อืม
งอกก็ปลูกเลยโลดหั่น
เด้ตัวมันเป็นงอก
ตัวเป็นงอกน่ะไปเน็บโลด
มันมันคือบ่มีหัวใช่น่ะ
มันสิบ่รีบบ่
มีมันก็ติดไปเลยไปแล้วนะเอาโลด
แล้วมันก็เกิดนะหาม
โอ้มันเน่า
พระเจ้าสิ
ถ้ามัน
ไปมัน
ปลูกไว้
ออกงอกแล้วมันเน่า
ก็เกิด
เอาโลด
หัวรีบๆก็เอาบ่
เออ
เอาโลกนี้มันอะไรมันแข็ง
เอาโลดคันเจ้ามีนานแต่เน็บใส่โลดนี่
อืม
บ่มีตายมีแต่พืชขึ้นเลยโลด
อืม
มันน้ำมันบ่น้อยนะมันกับมือตัดสุดชั่วไปแล้ว
แห้งก็งามกว่าเก่าบ่
เออ
เออเราไปตากไว้อยู่
สิปลูกอีกอยู่
นานอยู่เลย
เถียงอันเถียงหน้าหน่อยแล้วนะ
อืม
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 บ่เลยเฮาก็สิ
ได้เป็นสิบกว่านานพุ่นแล้วนี่
เฮาก็สิเอาเพิ่นมาปลูก
ปลูกสองสิปลูกอีกจัก นานสองนาน
พอได้เก็บกินเนาะ
รู้อีหยังไอ้แคท
ปลูกอัน
ไม่กี่สะอับ
เออ
พอได้สืบทอดหัวหอมเนาะ
แม่นเนาะ
เราอุตส่าห์
เราบ่อยู่กะ
หอมป้อมกับหอมอันนั้นได้ของเราบ่ได้แม่นหอมซื้อ
หอมป้อน้อยน่ะ
หอมป้อมสมัยอันพ่อแม่พุ่นน่ะ
โบราณ
อื
เออหอมป้อมหัว
ของเฮาคือกัน
ม
หอม
แล้วเฮาก็ไม่ใช่ว่าหอมมัน
อันนี้ก็สืบปีต่อปีต่อปีเนาะปลูกมา
เออ
ถ้าหอมที่ซื้อในตลาดมันบ่แม่นแนวนี้มันบ่แม่นหอมแบบ
หอมมัน หอมใหญ่อะนะ
อันนี้มันหอมใหญ่
พันธุ์พื้นบ้านเป็น
หอมเขาแบบ
หอมเขาขายน่ะ
หอมแบบ
เขาพัดดอกอะนะ
อืม
ใช่พัดใช่ทอด
จะให้อีหลาเอานำเลยหอม
คันใหญ่แล้วบ่เป็นตะกินนี่นะ
มันขาย
อืม คันน้อยก็คือหอมๆอยู่
มือกูน่ะเราอ่ะคันสู้สิเอามากินแล้วพอเอาแล้วคันกูไปไหวแล้วกูบ่ได้สู้กินได้คันบ่ยามปลูกนะกูจังมาเอาแล้ว
อืม
อืม
เราบอกนะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันนี้เราเราบ่ได้ให้ไผแล้วเราเอาไว้ปลูก
อืม
บ่ได้ขอเราหยังว่าบ่ให้
อืม
แล้วก็คนมาปลูกที่กันแล้วข่อย
อืม
ข่อยก็ลูกบ่ให้ปลูกข่อยก็ปลูก
มาปลูกปีปีที่แล้วยังเห็นปลูกอยู่เนาะ
ไม่ทับตายลูก ยายบอกเฮาบอกว่าปลูก
น้อยเอ้ย
เขาไม่เป็น
น้อยน้อยน้อย ก่อนน้องสลาสิออกมาไปกู้สายไฟเนี่ยไปไหม
ก็ยากเขาก็เลย
มาหน่อยกู้สายไฟเอาเขาในเฮือน เร็วเร็ว
ปลูกก็เทื่อละนานช่องนานก็บ่ได้นี่แล้วเฮ็ดนาน
แม่น
ลืมไปได้หนังไปหนังมา
ช่วย มันก็ยังได้บ่นานน้อยนึงข่อยเมื่อนี่ข่อยก็สิปลูก
ขืดปวด
เออ
นี่ตั้งเอา นี่
เพราะว่ายามนี้มันเข้าฤดูการปลูกก็ได้เนาะ
แม่น
หัวใหญ่ขนาด
โอ้ย
กายเลยเฮ้ย
นี้
เขาแล้ว
กายย่ำปลูก
เขาแล้ว
เกี่ยว
ใกล้ละ
เขาจะเฮิงแล้วเขาเน็กจะเฮิง
ข้าว
นี่นี่ตั้ง
แล้วพักนั่น
แม่ ตาย
ปกติมันนั่น
อืม
มันหากว่าปกตินี่แหละ
มันน่ะบ่ปกติ
แต่คนยังบ่ปกติแหละ
ข้าแต่คนป่วย
อืม เออขอตัวซองมาแหละ
ปกติน่ะปลูกแล้วเนาะ
ดึงไปเพิ่ม
และยากหลายอย่างหลายอันหลายแนว
ของข่อยน่ะป่านที่แล้วได้นะดอง
ป๊าดผู้ปลูกก่อนน่ะ
ของกระปลูกนี่แหละใช้บุญจะเหลือป่านที่แล้วเดี๋ยวนี้
แล้วเธอก็กู้ไป
มันจะพอต่อติ
ก้วนเข้าไปเอาเราไป
ปลูกวังแล้วเข้า
ได้
แกง
อีกแต่ว่า
ช่องนานข่อยปลูก
เข้าใจ
ซื้อน้ำข้าว
หนัง
ละละ
ยี่สิบบาทได้ช่องนาน
ละ แม่เมื่อเด้อง่วงห้องแดดเลยเด้อ
นานละเก้าบาท
ไปรถค่ะ
อืม
ไปไปไปมัน
จะได้อะไรบ้างคะท่านแม่
ร้านเคยถ่าเลยได้เดี๋ยวนี้
ได้แถว
ไป พอเมื่อพม่าเด้อเพื่อสิเมื่อทางไหน
ไป เออ
แล้วก็หนัง
เอามาส่งกับยา
อันนี้เขาเตรียมมือเองหนังเตรียม
กองทำรถซาเล้งมาเลยเลยส่งเลยเมื่อเลย
ลาซาเล้งมา
อืม
เอา มานี่นาเลยแล้ว
แยกย้ายกันเมื่อพี่น้องหลังเสร็จงานกะ
ในนาเขาก็บ่มีทางลัดเขาก็เข้าหน้าทองคำถูก
อันนี้คู่ไฟตัวนี้นะ
ไงตัวนี้เด้อเจ้าเป็นเด้อยังเนาะ
แล้ว
แม่แม่ลูกพกเด้
แล้วเมื่อแล้วบ่วะ
เมื่อเลย
บ่ได้อันนั้นเอาอิหยังให้ลาวซั้นเนาะ ข้าวต้มมาเด้ลืม จักเมื่อตอนใด คือว่านั่งคือว่านั่งกินข้าว ก็มันก็อยากเหี่ยวแหละเนาะอันนี้ก็ เริ่มอยากเหี่ยว เอาไว้โดนเนาะ
อีแม่เมื่ออะไรคือบ่เมื่อ อีแม่เมื่อ
ไปแล้ว
อืมฮอดได้ละมวยยาวนะ
มาเลย
บ่มีนะ
นี่นี่นั่นยางลงมาอีกเลย
เราได้ทงกระหมากเขาบอกว่ายังออกแต่บ้าจะออกแต่บ่ายยัง
เออ แล้วแล้วโพสต์ไว้แล้วนั่งแล้วไปเลย
แล้วลืมเฮ้ยเนาะ
ไปละแม่อีแม่ก็ห้องอันนั้นแม่เออเตื่อย
เขาบอกเป็นคนไทย
บ่ละ
อืม ถึงเข้าบ้านเลยบ่
ฮะ
คือบ่ขึ้นซาเล้งของเขาน่ะ
เราสิย่างไปย่างง่วง
สิไปเมืองงัวนี่ไปเอางัวเขาห่ม
กลับหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
แจอยู่บ่รถ
กูคนกะ
เจ้าของเฮือนบ่ได้ก็ย่างอยู่แถวนอกกันแหละ
ไอ้แคทก็ตอนแรกว่าสิเมื่อแล้ว
กลัวเมื่อปลาเลย
เมื่อปลาอีกเลย รถเพิ่นหินหัว
เอารถเมื่อจอด เย็นไป
อืม
อืม
โอ้ยผู้น่ะแห้งอยากกินน้ำเย็นแต่กวดเทือนผู้น้ำเย็นน้ำเย็น กินน้ำเย็นมื้อนี้อยากล่มกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี่บ่ล่มคือว่า
เป็นอ่ามันคือรูทแท็กซี่บ่
ฮะ
อันนี้ไหม คือรถออกจากที่
เป็นอะไร บ่แม่นมันอันนั้นแล้ว
ทานข่าวบอกว่ารถออก
ผู้ประชองด้วยอีกหน่อย
เปลี่ยนหัวใหม่
เด้อน่ะก็หมุนหมุนหมุนเพิ่นเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
ถามว่าพ่อแม่จะได้พอเอารถมา แม่จะห้องมาเด้อ
ภาพมาทางเดินพี่น้องเรียบร้อยหมดแล้วเก็บหมดแล้ว เก็บกวาดหมดแล้ว
เปลี่ยนอันขนมซื้อมาเดี๋ยวตะก้อน
ตอนเก็บกวาดเฮาบ่ได้บ่ได้ถ่ายเนาะมีแต่
เก็บไปจกซิมเบิ่งเนาะ
เก็บกวาดอย่างเดียวพี่น้อง
ได้เปิดกล่องมาเห็นหึง
ยังบ่ว่าง ก็เลย
จะได้เบิด
ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมส่ำนี้
น่ะ หมวย เอ็นเดี๋ยวเนี่ยมวยเลยนะสามสี่อันหาสี่อันเลย
ทางในเรือนก็เก็บ
เก็บออกมา
แล้วเบิดเลย ทั้งเรือนครัวในเรือนก็
เอาไปไว้ใจในเฮือนเด้อ
สะอาดสะอ้านเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออใส่ถุงยางกับใส่
ไป สิเมื่อแล้วบัดนี้
ย่างจักหน่อย
อืม
เนี่ยย่างไปน้ำหมกแทบกระตุกหนักนะทางมันใส่น้ำแข็งน่ะ เก็บมาลูก นี่ไม่ตลาด
ให้ก็บ่เอาบักหุ่งสุกมาปากเนาะ เละอะไร
โอเคอยู่ สวัสดีนะน้องน้อง
จ้า
ตรงใหญ่มันบ่มีเลยน้อย
นี่เหรอ
สบายดี
เอาเห็นเลยว่าตรงอย่างเด็ก
เอาเมื่อกี้เราบ่ได้เอาหัวหอมมาเลยบ่
นั่นก็แล้วเวียกแล้วงานพี่น้องเอ
ไหนเมีย
้ยแล้วมาเก็บ หอมบัว
เราเราจะได้ได้
หอมบัว
หาจังได้ไหมบ่เอา บ่เอาหายก็บ่เอา อ่าเสียดายเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
อือ
เน่า
ตัวใดมันเหี่ยวๆอ่ะ
เน่าจนว่าสิเบิดเลยน่ะบ่ได้มีหยัง
โอ้ยกายครึ่ง
ยังบ่ได้มีหยังเลยนะ
กายครึ่ง
บ่ได้มีหยังมันเหลวแล้ว
คันซั่นน่ะได้บักหลายนึง
โอ้โหพักเท่าได้นานเนาะอันกูไว้นะเนาะ
คันมันบ่เหี่ยวน่ะเนาะ
พักสองสามกระสอบ
คักคักงาม
ป๊า ด
หัวหอมหนาไปไว้นะ
อืม เด้น่ะมันตึงอยู่เด้น่ะตึง ได้เท่าใดนานคือกันนี่ที่เหลือ สามนานได้อยู่บ่
สามสี่หาหกนานแล้ว บ่ได้
ปลูกปลูกห่างๆเอาเนาะจั่งแตกก่อ บ่ทันได้ปลูกอิหยังเราก็ได้ว่าสิปลูก
เต้งเดี๋ยวไปเก็บยอมข้าวอย่างไรเฮ้ยสะก่อนเอาเมื่อละทงหนึ่งยังสิไปเก็บเอาอีก
ผักชี เอ
ไปปลูกใส่กระถางกระถางเนี่ย
อ
ถือกระถางมา
สวนผัก
เฮาซับยอข้าวใส่พื้นพื้นกระถางแล้วเฮาก็เอาไปดินโห้ยบัดนี้ ถ้าปลูกมัน
อืม
มันก็ระบายทั้งลุ่ม
จะปลูกบ่หลายเจ้าว่า
อืมปลูกหลายครั้งนะ ยังจะปลูกอีก
ก็ยก
ยังบ่มีเนื้อที่ปลูกให้น้องว่าเขาสิดุดน้อง เขายังบ่ทันละดุด
สรุปเขาสิมาเมื่อใดเจ๊
โทรโทรเขาว่าแล้วงานให้โทรไปหาเขา มันโทรไปเขาบ่ว่างหรือว่าเขาปฏิเสธบ่มาก็สิหาผู้ใหม่
อืม เจ้าเขาจกน้องน้องไผทางเทิงเห็นบ่เห็นรถจกอยู่บ่เทิงขึ้นไปอีก
น้องอยู่วาง
อืมเฮ้ยน้องนี่วางโหลดคนละขั้น
เออ
โหลดคนละขั้น
คนละบริษัท
คนละบริษัท
อืม เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะ
สรุปเหลือแค่เราสองคน
<laughs> แล้วสิไปซอย ปลูกอยู่นี่นะมันงามเด้ของอย่างดินแนวนี้นะ ดินดำ
เอาไว้ปลูกพี่น้อง
กำลังอันน่ะผักบัวพี่น้องเป็นมือกล้องให้สาวน้
เอาตัวมันเหี่ยวออกเนาะ มันจะมีปลูกได้บ่มัน
อยู่ซีนะ
ตึง
ำผักบัวก็เหี่ยวเบิดเลย
จำได้แต่เบิดน้อย
มันบ่เหี่ยว
ฮอดยามปลูกแล้วมันก็เหี่ยวจั่งซี้แหละ เดี๋ยวไปปลูกมันก็แตก
เอาก็เขาไปเสียบใส่กก
อ่าขึ้นมา
มันมันอยู่ปลายใหม่มันสูง
กกกล้วยอะนะเคยปลูกอยู่
บ่เคย
เออมันสูงหลบอย่าปีนแล้วนี่ลูกกูได้ขยะหอยนะประตูน่ะเอาไปใส่เร็ว
จะเอาเป็นคุ้มเป็นล้มๆแล้วก็เสียบเสียบเสียบใส่กกกล้วย
เห็นในกะแบบกระถางแบบหนึ่งอะ
เออ ตัดตัดกกกล้วยออกมานี่
บ่ละเสียบที่ต้น
เสียบในต้นมันที่มันต้นมันตั้ง
ตัดต้นนะ
เออ
เห็นอยู่
แล้วก็ป่งยอดแต่มันบ่เป็นหัวมันป่งยอดมันก็เด็ดกิน
ใน ในแต๊ไข่ก็มี
เออเขาก็เคยเห็น
ในแต๊ไข่ก็มีเขาใส่นะ
อืมปลูกแต่ก้อนบล็อกก็ได้ ล่องก้อนบล็อกคันนี้
แต๊ไข่ แต๊ไข่ก็บักงามงามหนึ่งเห็นเขานะ
ก้อนดินจี้หรือว่าบล็อกอันบล็อกคูน
บล็อก บล็อกปูน
เออ
เคยเห็นแต่อันอันนี้ปลูกใส่ขวดน้ำเด้ ตัดหัว ขวดแล้วเทน้ำใส่แล้วก็ตั้งตั้งตั้งแล้วไปตั้งใส่
เออเออเขาเคยเห็นนั่นแหละแล้วเห็นในคลิปดอก
หัวกบนะ แล้วก็ มันจะเป็น ใบขึ้นมา
กินใบมัน กินหัว
อ่าจะไปทำเลย
ได้กะละมังหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ของคุณย่าอันสมบัติเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นห่วงจะเธอได้นี่พี่น้อง
มีใครจะกล้าเอามั่ง
เอา
เอาหนูจะเอา
จะเอา
<laughs> ตามไปฮอดเทือนแล้วโอ้ย
ไม่ใช่คนน้ำพักออก
<laughs> หาสิปลูกหาสิอันให้ดอก
ให้เสียเมื่อคืนนะ
เฮาเฮากินใบมาแล้วเฮาคุณเมื่อคืน
เออถ้าปลูกไว้บัดบัดอันนั้นสิมาคืน
ให้เอาอัน หัวพักไปค่ะ
บ่ได้เด้อนั่นนั่นเนาะ มั่วไดคือมั่วจังซี่ เอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่เจ้าลูกกู อืมพี่น้องได้ได้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดี
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปแล้วสบายดี
เออ